สวัสดีครับ กลับมาพบกันเป็นประจำหลังเกม Lakers เนอะวันนี้ก็ Lakers เนี่ยเจอ Miami Heat เนอะก่อนเกมเนี่ยอย่างที่เราบอกในคลิปก่อนนะว่า ดีอันเด ayton ดูจะมีอาการเจ็บหลังนะ แล้วก็เปิดวันเนี่ยก่อนจะเริ่มเกมก็มี breaking news ว่า ayton ลงไม่ได้นะ ก็เจ็บไปอีกคนนึง ใจเนี่ยก็ก็เป็นห่วงนะ เพราะเราคิดว่า Miami Heat เนี่ยยังแข็งอยู่ในความรู้สึก แต่เปิดเกมมาเนี่ย Lakers เนี่ยเล่นได้ดีมาก Luka Doncic Jake LaRavia Austin Reaves run ไปก่อนเลย เจ็ดแปดศูนย์ จน Miami Heat เนี่ยต้องเบรกเกม แล้วก็พอหยุดเบรกเกมมาเนี่ย Lakers ก็ยังเล่นได้ดีอย่างต่อเนื่อง quarter แรกเนี่ยยิงยังไงก็ลงสมาร์ทก็ลงแจ็คสันเฮก็ลงทุกคนของ Lakers top form สุด ยิ่งแจ็คสันเฮเนี่ยกด สิบเอ็ด แต้ม แล้วก็ quarter แรกเนี่ยทำอะไรก็ดี Lakers นำไปก่อน สี่สิบสาม ต่อ สามสิบหก ฟอร์มดีมาก เราคิดว่าเออฟอร์มหลอกเจ้าเพราะว่าวันนี้แต่ว่า quarter แรกนี้สวยสุดๆเลยนะ เข้าสู่ quarter สอง Miami Heat เริ่มจะฮึดขึ้นมาบ้าง แต่ Lakers ยังดีวันดีคืน เจคลาลาเวียใช้โอกาสไม่เปลืองวันนี้อาเจกผมยิงแม่นมาก สองแต้ม สาม แต้มเข้ามาหมุนจึกจักจึกจักยิงลง Luka Doncic step back ปุ๊กปักปุ๊กปักเก็บฟาวยิงอะไรไม่รู้ตุลุงตุงนางสองคนน่ะ ทั้งเจคทั้งลูก้า พา Lakers นำในครึ่งแรก เจ็ดสิบเจ็ดต่อ หกสิบสาม ฟอร์มดีสุดๆ กดอยู่มือเลย เราคิดว่าเฮ้ย วันนี้หวานเจี๊ยบละ แต่ว่า quarter สามเนี่ย เปิด quarter มาปุ๊บ Miami Heat เขาก็เน้นเลย เขาเอาแบมเจาะ เอาฮาเม่ฮาเควสจูเนียเจาะ โกยแต้ม mismatch เจาะตรง Austin Reaves เก็บแต้มมาเรื่อยๆ แล้วก็มีช่วงที่อยู่ดีๆ Lakers ก็ช็อต ไม่ได้แต้มดื้อๆ Miami Heat run รวดเดียว แปด แต้ม กลายเป็นว่าเผลอแป๊บเดียว Miami Heat เจาะตูดมาเรื่อยๆ quarter สามเนี่ย Lakers ลดช่องว่างลงจาก สิบ กว่าแต้มเนี่ยเหลือแค่ หนึ่งร้อยสอง ต่อ เก้าสิบแปด และ quarter สี่ โดนบี้ตูดเลย เหลือแค่ สอง แต้ม ตอน สอง แต้มเนี่ย เจเจเรดิตนี่หัวเสียเลยครับ แบบวีนลูกทีมเลย เรียกเวลานอกกลับไปกระตุ้นกันใหม่ ลูกทีมก็ฟื้นขึ้นมา แล้วก็กลายเป็นว่าอ่ะกลับมาอยู่ในฟอร์ม Luka Doncic Austin Reaves กลับมากระชากโมเมนตัม พาทีมขึ้นนำ จบเกมเนี่ย Lakers ชนะด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยสามสิบ ต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไม่หนักมากนะเกมนี้ วันนี้เกมวงในเนี่ย Miami Heat ทำได้ดีกว่าได้ไป หกหก แต้ม Lakers หกสิบ สำรองสู้ไมอามี่ไม่ได้เลย สำรองไมอามี่เนี่ยได้ ห้าสิบหก แต้ม Lakers สามสิบสี่ แต้ม turnover วันนี้ turnover ฝั่งไมอามี่จะเยอะกว่า สิบห้า Lakers สิบเอ็ด assist assist เนี้ย Lakers ทำได้ดีกว่า สามสิบสาม ต่อ ยี่สิบเก้า เกมโดยรวมเนี่ย Lakers flow กว่าในเกมนี้นะอ่ะห้าประเด็นเด่นหลังเกมนะครับ ประเด็นแรกไม่เหมือนชาวบ้านแน่นอนนะครับ ประเด็นแรกเนี่ย Man of the Match ผม ผมให้โค้ชเจเจ เจเจวันนี้ผมผมชอบมากแล้วผมก็มีหลายประเด็นอยากพูดถึงเขานะ อย่างเช่นไอตอนท้าย quarter ที่เขาวีนแตกมาแบบหัวเสียสุดๆกระชากบอร์ดขึ้นมาแล้วแบบ ด่าลูกทีมแบบหัวแบบหัวร้อนสุดๆอ่ะ เฮ้ย เราว่านี่ดีดีมากเลย เรารู้สึกว่าโค้ช Lakers ที่ผ่านๆมาไม่ค่อยเจอบุคลิกแบบนี้ จะนุ่มนิ่มจะยอมจะเหมือนโดน พูด ตีปากก่อนพูดอารมณ์เหมือนแบบเหมือนโดนโดนเลบอนครอบหัวไว้อะแต่เรารู้สึกว่าเจเจเขาแบบเขาเป็นตัวของตัวเองแล้วก็พร้อมจะระเบิดอารมณ์กับลูกทีม เมื่อลูกทีมไม่โฟกัสเกมรับเขาวีนแตกเลยทันที เราเห็นแล้วว่าเฮ้ยอันนี้เป็นข้อดีนะ เราชอบนะ แล้วก็รู้สึกว่ามี inner กับเกม แล้วก็พร้อมจะปี๊ดแตก รวมถึง วันนี้ มันจะมีฝั่ง Austin Reaves โดนเจาะเกมรับเนอะแต่ว่าเกมรุกเนี่ยเราก็ไปเจาะกับฝั่งโค้ชเจเจเนี่ยก็มีการสลับตัวประกบไปมาจน จน Lukadoncic เนี่ยเริ่มได้ไปเจาะฝั่ง Miami Heat บ้าง ฝ่าย Miami Heat เนี่ยก็อาจจะเป็นลาซันอาจจะเป็นฟอร์เตชิโนที่ดูจะไม่คล่องตัวเท่าไหร่ สลับสกรีนไปมาเอา Lukadoncic เจาะเจาะเจาะอ้าวเราเห็นว่าเฮ้ยไอแผนแบบเนี้ยฤดูกาลก่อนไม่ค่อยมีนะฤดูกาลนี้เริ่มมีให้เห็น แล้วก็วันนี้ เซอร์ไพรส์ของเราเลย คือการลงเล่นของหลานรักบอนนี่เจมบอนนี่เจมเนี่ยวันนี้ลงเยอะมาก ผมก็ดูเฮ้ย ใช้ตั้งต้น quarter มันก็ขยันเล่นเกมรับดีนะ ยืนตำแหน่งดีเกมรุกอาจจะไม่ค่อยมีอะไรแต่เกมรับเนี่ยขยัน วิ่งขึ้นวิ่งลงตลอดป้องกันอยู่ในวินัยไซส์ตัวเอามาจับดาเวียนมิเชล โอเค แต่ว่าโค้ชเจเจเนี่ยเห็นว่าบอนนี่เจมเล่นได้ แล้วก็เหมาะกับเกมนี้ ก็ให้เวลามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เกมนี้บอนนี่เจมเนี่ยได้เล่นไป สิบแปด นาที เขาบอกว่าเขาเห็นบอนนี่เจมเนี่ยทุกทีเนี่ยเล่นประมาณ ห้า นาที เขาบอกว่าบอนนี่เจมเนี่ยในสัปดาห์ที่ผ่านมาทำได้ดีมากกับเกมพอร์ตแลนด์แล้วก็การเล่นเกมรับแข็งแรงเล่นกับบอลดีมี ไอ คิว เชื่อมเกมดี เปิดเกมดี run เกมได้เร็ว วันนี้เขาก็เล่นดีมาก มีจังหวะเล่นเกมรับตัดบอลก็ควรจะได้รับโอกาส แล้วเราก็รู้สึกว่า บอนนี่เจมลงมาเกมนี้เล่นดีกว่าคเนกกับแวนโดดูจะเหมาะกับเกมนี้มากกว่าก็ได้รับเวลามากขึ้น อันนี้เราก็รู้สึกว่าโค้ชเราเนี่ยยืดหยุ่นว่าเกมนี้ใครเหมาะก็หยิบคนนั้นลงไปใช้แล้วว่าวันนี้วันนี้บอนนี่เจมเนี่ยก็มีแต้มแรกนะ dunk สวยๆจาก Austin Reaves ก็ดีใจแทนหลานด้วยว่าเออทำได้สักทีแล้วก็ได้รับโอกาสแล้วก็เก็บไว้ได้หวังว่าจะได้รับโอกาสมากขึ้นนะ แล้วก็ ตัวคันเนกอะเรารู้สึกว่าเขาเล่นผ่อนคลายขึ้น เริ่มจะปลดล็อกมากขึ้น มีอีกหลายจุดที่เรารู้สึกว่า เจ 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 เนี่ยโค้ช เจ เจ เนี่ยปรับ Lakers ไปในทิศทางที่ดี ประเด็นต่อมา Man of the Match เนี่ย Man of the Match เนี่ยผมเชื่อว่าทุกสถาบันเนี่ยให้ลูก้าดอนชิตหมด สถิติมันโดดเนอะแต่ว่าตัวเราเองอ่ะเราอาจจะให้อาเจกนะ วันนี้เจคลาลาเวียเนี่ยมี ยี่สิบห้า แต้ม แปด rebound สาม assist field goal โดยรวมเนี่ยยิง สิบสาม ลง สิบ field goal เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ field goal สูงมาก ผมรู้สึกว่า เจคลาลาเวียเนี่ยตอนแรกเป็นห่วงมีช่วงที่ drop เนอะแต่ว่าวันนี้พอเห็นเจคลาลาเวียเล่นเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่ชอบมาก คือการทำแต้ม เรารู้สึกว่าคนที่เป็น role player ของ Lakers อ่ะมันจะมีหน้าที่แค่รับยิงโป้งจบหมดหน้าที่ แต่ว่าเจคลาลาเวียเนี่ยสามแต้มก็ได้ วิ่งตัดหลังเข้าไป reverse ก็ได้ จังหวะทีมตื้อๆ หมดมุมจะเล่นละ เจ้าตัวบังบังบังใช้ความตัวใหญ่พลิกมายิง สอง คะแนนก็มีจังหวะทีมตื้อๆ ต้องการแต้ม วันนี้หลายครั้งเลย ฮีทเขากำลังมาป้างป้างป้างอาเจกผมยิงดับ ฮีทกำลังมาป้างป้างป้างเจคลาเลเวียยิงดับ เออ เรารู้สึกว่าอันนี้ดี แล้ววันนี้พอมันมีลีฟกับลุยพร้อมกันเนี่ย พวกนี้มันตาไว มันเปิดบอลไว เจคลาเลเวียเนี่ย fast break fast break รับบอลเล่น fast break ฉับฉวยดี อ่ะ เรารู้สึกว่าตัวที่เล่นบาสฉับฉวยเนี่ย ตั้งแต่ชูเดอร์เนี่ยก็ไม่ค่อยมีนะ วันนี้เจคลาเลเวียเนี่ยก็มีตรงนั้น แล้วก็เกมรับที่เคยเป็นห่วงเนี่ย ก็ดูจะไม่เป็นบ่อน้ำมัน เพราะว่าขนาดตัวไซส์ก็ดี เราเลยเลือกอาเจ็กเนี่ยเป็น Man of the Match ในใจเราแล้วกันนะ คิดต่างก็คอมเมนต์มา ส่วนคนที่เล่นดีเนี่ยลูกาดอนชิตอ่ะมาตรฐานสูงอยู่แล้วยี่สิบเก้าแต้ม สิบ assist สิบเอ็ด rebound คือ เรารู้สึกว่าลูก้าเนี่ยเล่นได้ชิลมาก จังหวะของเขาเขาเจาะใครก็ได้เล่นได้เรื่อยๆ แต่ว่าตอนท้ายเนี่ยเหมือนจะหมดแรงนะ ตอนท้ายเนี่ยพอจะหมดแรงเนี่ย Austin Reaves ที่ปล่อยลูก้าลากมา หนึ่ง สาม quarter พอลูก้าเริ่มหมด quarter สี่ลีฟลากบอลจากล่างขึ้นบนมาให้แทน มาพักบอลถือบอลแทน แล้วลีฟก็ทำได้ดีมาก วันนี้ลีฟเนี่ยมี ยี่สิบหก แต้ม สิบเอ็ด assist field goal สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามแต้มยิงไป สี่ ลูก เรารู้สึกว่าตอนนี้ลีฟกับลูก้าเป็นส่วนผสมที่ลงตัวนะ อาจจะมีเรื่องเกมรับนิดหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวตรงนี้ก็ต้องไปแก้กัน วันนี้เกมรับเนี่ยเห็นเลยว่าลีฟเนี่ยเป็นตัวที่โดนเจาะอันดับหนึ่งเลย แต่ว่าในการเล่นเกมรุกเนี่ยทั้งลีฟและลูก้าลงตัวมากๆ แล้วสองคนนี้เล่นร่วมกัน ยี่สิบเอ็ด assist เกมมันลื่นไหลจากสองคนนี้แหละ อันนี้ก็ต้องชื่นชมนะ แล้วก็เซอร์ไพรส์ของเราในวันนี้ก็เป็นแจ็คสันเฮ เรารู้สึกว่าพอทีมเนี่ยมันได้ ayton มายืนหนึ่งคนเนอะพอมี ayton เนี่ยแจ็คสันเฮอ่ะเขาจะต้องถีบตัวเองขึ้นมาเพื่อแย่งเวลากับ ayton เพราะเรารู้สึกว่าตอนนี้เวลาของ ayton เนี่ยมันการันตีแล้ว สามสิบ นาที แจ็คสันเฮเนี่ยแทบจะไม่ได้ minute เลย แต่ว่า เมื่อมีโอกาสแล้วเนี่ยมันต้องแข่งขันกัน เรารู้สึกว่าการที่ทีมอ่ะดึงเซนเตอร์ดีๆมา มันไม่ใช่แค่ว่าเอามาใช้อย่างเดียวนะ แต่มันมาเป็นการแข่งกันในทีม Ayton ก็ต้องแข่งเพราะเฮถ้าได้โอกาส วันนี้เฮทำดี เราเชื่อว่าเฮเนี่ยก็จะได้แบ่งเวลาจาก Ayton มาใส่ตัวเอง การนี้มีเซนเตอร์สองคนที่มันแข่งกันอยู่ มันก็จะเป็นมาตรฐานที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็หวังว่าเฮเนี่ยวันนี้ยิง สาม แต้มก็เซอร์ไพรส์นะ อยู่กันมาไม่เคยเห็นเลย เฮวันนี้มี สิบห้า แต้ม ห้า rebound แล้วก็ เรารู้สึกว่า ย้อนไปดูในช่องอ่ะวันที่เฮมาเราดีใจ เรารู้สึกว่าเราชอบแจ็คสันเฮตอนอยู่พิริแคนบ้าพลังกระโดดดูมี energy วันนี้ลูกที่เขายัดห่วงแล้วหัวโขกแป้นอ่ะ ผมชอบมากนี่คือ character ที่ผมอยากได้จากแจ็คสันเฮแล้วก็มีให้เห็นแล้ว ส่วนอีกสองคนเนี่ย Rui Hachimura วันนี้ตามมาตรฐานทำได้ดีตามมาตรฐานนะ มีโอกาสก็จบลง field goal ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มี สิบห้า แต้ม มาคัสสมาร์ทอันนี้ดีมากๆ แม้ว่ายังไม่สมบูรณ์นะ แต่ผมรู้สึกว่ามาคัสมาคัสสมาร์ทเนี่ยนี่คือดีลที่คุ้มค่าแล้ว คือไม่ต้องพิสูจน์อะไรแล้ว ผมตอนนี้ผมชอบมาคัสสมาร์ทสุดๆแล้ว อันนี้ก็คือโดยรวมของ Lakers นะ ส่วนฝั่งไมอามี่เนี่ย วันนี้ตัวสมตัวจริงเนี่ยมันดู มันดูไม่ค่อยคลิกกันเท่าไหร่ ดาราเบอร์หนึ่งเนี่ยเราให้เป็น Bamadebayo ก็บทบาทก็หายไป ไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่ บทบาทไปอยู่ที่ฮาเมฮาเควสซะเยอะ ใช้ Bamadebayo น้อย วิกกินก็ก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นน่ะก็ดีอ่ะ แต่โดยรวมเนี่ยพวกเขาเสียเยอะ แล้วก็ turnover เยอะ จังหวะเล่นไม่ดี เล่นแล้วเสียแต้มง่าย โดนเจาะง่าย ผมรู้สึกว่าไมอามี่ทีมเนี้ย ไม่ดีอ่ะ รู้สึกว่าถ้ามันเป็นสภาพเนี้ย พูดตรงๆอ่ะผมรู้สึกว่า Miami Heat โอ้แต่ปีนี้ฝั่งตะวันออกมันอ่อน อืม เพย์ออฟยากแต่ play-in ไม่แน่ แต่ว่า เค เอล แวร์เนี่ย ผมว่าทรงสวยนะฮาเม่ฮาเควสจูเนียก็บุกตะลุยดี แต่ว่าพอ Lakers เขาแพ็กเกมรับดีๆเนี่ย มันก็เจาะยากนิดนึง ผมรู้สึกว่า Miami Heat ยังต้องปรุงนะอะไรบางอย่าง ยังยังเกมเล่นมันยังขัดขัดเกินเกินนะ อันนี้คือโดยรวมทั้งหมดนะ ภาพรวมตอนนี้คือ Lakers ไปในทิศทางที่ดีมาก คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาวันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ เจอกันเกมหน้า บ๊ายบาย